แข่งเคสครั้งแรกยังไงให้ได้ที่หนึ่งคือเรื่องอ่ะมันเริ่มจากไอ้หนุ่มคนนี้ไอ้หนุ่มคนนี้มาชวนผมในตอนปี สาม ให้ไปลองสนาม case competition ด้วยความที่ว่าไม่มีประสบการณ์และไม่มีเวลาว่างเท่าไหร่ ก็เลยตอบแบบมั่นใจว่าแต่ลองดูเลยได้ฟอร์มทีมขึ้นมาประมาณ ห้า คน โดยที่ไม่มีคนที่ชวนเข้าทีมเพราะมันบิดอะนะ แต่ไม่เป็นไร เพราะนั่นไม่ใช่ point ของการชนะเคสนี้ โจทย์ของเคสนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เพิ่มยอด engagement ของแอปพลิเคชันอสังหาเจ้าใหญ่ ซึ่งสิ่งที่เราทำมันก็ง่ายๆ แค่สาม step step แรกแบ่งหน้าที่ให้ชัด เพื่อไม่ให้งานมันทับซ้อนกัน และได้เฉิดฉายตามความถนัด ก็แบ่งมันให้ชัดๆตั้งแต่แรก step ถัดมา crack ปัญหาของโจทย์นั้นออกมาให้ได้ ส่วนนี้คือจุดที่ทำให้เรารู้ว่า solution ของเรานั้นจะออกมาในทิศทางไหน และควรใช้เวลากับมันแบบเยอะๆ และ step สุดท้าย ลงมือทำสไลด์เขียน headline งามๆไก่งามเพราะขนคนงามเพราะสไลด์ present ก็จัดไปให้โดนใจจัสแบบเต็มๆ ระบุ pain point ของปัญหาให้ชัดๆและก็กด subscribe ช่อง sepsaveseb แต่ยังมีอีกหนึ่งวิชามารนั่นก็คือการวางจุดบอดพยายามทำสไลด์ให้มีช่องโหว่เพื่อจงใจให้กรรมการตั้งคำถาม แต่ว่ามันคือกับดักที่วางเอาไว้ทำให้สามารถตอบคำถามนั้นได้นั่นเอง และจากความพยายามหรือวิชามารที่ใช้ ก็ได้ trophy มาแบบ cool ๆพร้อมชื่อที่ว่าเป็น winner ของเคสนี้